สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับหมออีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องที่หมอจะมาชวนคุยหรือจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการเย็บผูกปากมดลูกนะคะหรือทางการแพทย์เนี่ยเราจะเรียกว่าการทำ cerclage นะคะซึ่งการทำ cerclage เนี่ยก็ จะมีข้อบ่งชี้นะคะทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกนะคะก็คือ ในคุณแม่นะคะที่มีประวัตินะคะเป็นข้อบ่งชี้ประวัติที่เป็นข้อบ่งชี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ประวัติอย่างแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของคุณแม่นะคะที่เคยแท้งนะคะแท้งโดยที่ ไม่ทราบสาเหตุนะคะหรือว่าแท้งโดยสงสัยว่าเกิดจากปากมดลูกเนี่ยหย่อนหรือหลวมนั่นเองนะคะก็คือแท้งในไตรมาสที่2นะคะลักษณะการแท้งเนี่ยที่จะบอกว่า เป็นการเกิดจากปากมดลูกหลวมเนี่ยก็คือ จะเป็นการแท้งในช่วงไตรมาสที่2คืออายุครรภ์เนี่ย 14-16 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะแล้วก็ จะประกอบร่วมกับนะคะไม่มีอาการอื่นๆนำมานะคะก็คือ พอรู้สึก เจ็บครรภ์เนี่ยก็แท้งบุตรออกมาเลยนะคะ ประวัติข้อที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การที่คุณแม่นะคะเคยมีประวัติคลอดก่อนกำหนดนะคะโดยเฉพาะคลอดก่อนกำหนดเยอะๆนะคะหลังคลอดเนี่ยทารกก็เสียชีวิตไปอย่างเงี้ยนะคะก็คืออยู่ในไตรมาสที่2นะคะหรือ ต้นไตรมาสที่3นะคะก็คือเป็นการคลอดก่อนกำหนดที่ค่อนข้างเยอะโดยที่การคลอดก่อนกำหนดเนี้ย คุณแม่จะไม่มีอาการเจ็บครรภ์หรือว่าน้ำเดินอะไรนำมานะคะก็คือพอรู้ว่าเจ็บครรภ์ในปากมดลูกก็เปิดเยอะแล้วนะคะก็คือต้องคลอดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นประวัติที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะต่อมาก็คือประวัติที่ว่าท้องก่อนหน้านะคะต้องเย็บผูกปากมดลูกนะคะเพราะว่าตรวจพบว่าปากมดลูกเปิดก่อนเวลานะคะ ก็คือ3ประวัตินี้นะคะ ก็จะเป็นข้อบ่งชี้สำคัญนะคะในการที่ จะต้องเย็บผูกปากมดลูกนะคะในครรภ์ที่2เนาะ สำหรับการเย็บผูกปากมดลูกในคนไข้ที่มีประวัตินะคะตามที่หมอบอกไปนะคะเราก็สามารถนะคะเริ่มทำนะคะได้ตั้งแต่อายุครรภ์10 ถึง 14 สัปดาห์ขึ้นไปเลยนะคะ โดยที่เราจะ สามารถทำได้เลยนะคะถ้าเกิดว่ามีประวัติที่เป็นข้อบ่งชี้ชัดเจนนะคะเพราะว่าประวัติเหล่านี้ มันก็จะชี้เป็นว่าปากมดลูกคนไข้นะคะหลวมเนาะ ต่อมานะคะข้อบ่งชี้ข้อที่2นะคะก็คือ ในมารดานะคะที่เคยมีประวัติคลอดก่อนกำหนดนะคะแล้วก็ได้รับการตรวจติดตามความยาวของปากมดลูกนะคะตั้งแต่อายุครรภ์16 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยจนถึงอายุครรภ์ไม่เกิน24 สัปดาห์นะคะและพบว่าปากมดลูกนะคะมีความสั้นนะคะมากกว่า25สั้นน้อยกว่า25 มิลนะคะ คุณหมอเนี่ยก็จะทำการเย็บผูกปากมดลูกนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเปิดหรือว่าการคลอดก่อนกำหนดนั่นเองนะคะ ต่อมา ก่อนที่จะไปข้อที่3นะก็คือในกรณีนี้เราจะเย็บผูกปากมดลูกเนี่ยอายุครรภ์จะต้องไม่เกิน24สัปดาห์นะคะถึงจะสามารถทำได้นะคะ ข้อบ่งชี้ข้อที่3นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ การที่คุณแม่เนี่ยมาฝากครรภ์แล้ว อาจจะมีการตรวจภายในนะคะประเมินดูเนี่ยพบว่าปากมดลูกเนี่ยเปิดแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นการตรวจร่างกายแล้วก็พบว่าปากมดลูกเปิดแล้วนะคะก็คือในการเย็บปากมดลูกโดยที่ฉุกเฉินนะคะซึ่งอันนี้ก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับว่า อายุครรภ์เนี่ยสามารถก็อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุครรภ์ซะทีเดียวนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ย มีมดลูกหดรัดตัวหรือเปล่าแล้วก็ปากมดลูกเปิดเยอะหรือยังนะคะถ้าเกิดว่ามีมดลูกหดรัดตัวแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะคะแต่ถ้าปากมดลูกยังเปิดไม่เยอะนะคะแล้วก็ไม่มีมดลูกหดรัดตัวเนี่ยก็อาจจะเป็น เกิดจากปากมดลูกหลวมแบบที่หมอเล่าไปนะคะก็อาจจะพิจารณาเย็บปากมดลูกได้นะคะ โดยที่การเย็บปากมดลูกนะคะจะมีทั้งหมด2วิธีนะคะก็คือเย็บผ่านทางหน้าท้องแล้วก็เย็บผ่านทางช่องคลอดนะคะการเย็บผ่านทางช่องท้องเนี่ยสามารถทำได้อีก2วิธีนะคะก็คือการส่องกล้องนะคะส่องกล้องเข้าไปแล้วก็ไปเย็บนะคะอันนี้จะทำในกรณีที่คนไข้มีประวัติ ชัดเจนนะคะเพราะว่าต้องทำในอายุครรภ์ที่ค่อนข้างน้อยนะคะก็คือในช่วง10สัปดาห์ขึ้นไปไม่เกิน14สัปดาห์นะคะก็จะสามารถทำได้ง่ายนะคะแต่ถ้าอายุครรภ์เนี่ย เยอะขึ้นแล้วนะคะก็คือเป็นช่วงหลัง16สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ที่มดลูกมีขนาดใหญ่แล้วนะคะอาจจะต้องเป็นเปิดหน้าท้องนะคะเพื่อเข้าไปเย็บแทนนะคะโดยในกรณีของการทำผ่านทางหน้าท้องเนี่ยเราจะเลือกในกรณีที่ไม่สามารถนะคะที่จะเย็บผ่านทาง ช่องคลอดได้นะคะในกรณีไหนบ้างก็คือ ในกรณีที่คนไข้นะคะเคยมีประวัตินะคะทำลีดไปแล้วนะคะก็คือตัดปากมดลูกด้วยห่วงลวดไปแล้วนะคะ แล้วก็ ปากมดลูกเหลือสั้นมากนะคะไม่สามารถเย็บผ่านทางช่องคลอดได้นะคะ ส่วนการเย็บผ่านทางช่องคลอดเนี่ยก็ สามารถทำได้นะคะในกรณีที่ คนไข้เนี่ยคือมีประวัติตามที่หมอบอกนะคะแล้วก็ทำส่วนใหญ่ก็คือจะทำได้ในทั้ง3กรณีนะคะถ้าเกิดว่าตัวปากมดลูกเนี่ยไม่ได้สั้นเกินไปนะคะข้อดีของการเย็บผ่านทางหน้าท้องนะคะก็คือมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็สามารถนะคะเย็บ ยาวไปจนกว่าที่เราจะมีบุตรเพียงพอนะคะก็คือ เราจะตัดเนี่ยก็คือ ในกรณีที่เรามีบุตรเพียงพอแล้วนะคะเราสามารถเย็บแล้วก็ค้างไว้ในครรภ์ถัดไปได้นะคะแต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าทำการเย็บผ่านทางหน้าท้องเนี่ยการคลอดเนี่ยเราจะต้องผ่าตัดคลอดนะคะแล้วถ้าจะตัดเนี่ยก็คือตัดพร้อมกันในคราวที่ผ่าตัดคลอดนะคะก็คือค่อนข้างถาวรเนาะส่วนการเย็บผ่านทางช่องคลอดนะคะเราจะตัดก่อนที่จะคลอดนะคะหรือว่าตัดเมื่อมีทรายของการคลอดนะคะก็คือมีมดลูกหดรัดตัวมี น้ำเดินอย่างนี้นะคะเราก็จะตัดออกนะคะหรือว่าตัดตอนที่อายุครรภ์ครบกำหนดแล้วนะคะ ก็ สำหรับข้อมูลนะคะที่หมอนำมาฝากกันในวันนี้ก็หวังว่า จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ขออภัยในความตะกุกตะกักด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อในครั้งหน้านะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ